สวัสดีค่ะ มาพบกับปอหมอนวดไทยใจสู้ หรือหมอนวดไทยหัวใจท้ารบนะคะ มีเพื่อนถามมานะคะว่าเฮ้ยปอตั้งชื่อเพจจะไปท้ารบกับใครวะอะไรเงี้ย เราบอกเลยนะคะ เราไม่ได้ไปท้ารบกับใครนะคะ ท้ารบกับใจตัวเองนะคะ ท้ารบกับจิตใจของตัวเอง คุณเคยไหมคะโมเมนต์แบบว่าบางทีเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยทำในสิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยบางทีอยากจะทำช่วยคนอื่น หรือว่าเป็นประโยชน์กับตัวเอง หรือว่าเป็นประโยชน์กับครอบครัว แล้วไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครเนี่ยนะคะ มันจะมีจิตตัวหนึ่งที่เข้ามาในสมองคุณเลยว่าเฮ้ยทำดีไหมอะไรเงี้ยเฮ้ยมันคนจะว่าไหมเฮ้ยมันจะไปรอดไหมอะไรเงี้ยไอ้จิตตัวเนี้ยแหละมันทำให้คุณละล้าละลังนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรบกับตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะออกไปรบกับคนอื่นนะคะ คุณต้อง เข้มแข็งคุณต้องรบกับตัวเองก่อนนะคะ เพราะงั้นถ้าคุณเอาชนะตรงนี้ได้นะความสำเร็จของคุณก็ไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็จงรบกับตัวเองก่อนเหมือนดิฉันนะคะ ท้ารบกับตัวเอง <laughs> นะคะทีนี้เรามาอยู่กับเรื่องของสุขภาพกันต่อนะคะ เพราะว่า เรื่องของสุขภาพนะมันเป็นอะไรที่เป็นความมั่นคงในชีวิตของเรานะคะ เพราะงั้น เรามาดูความเห็นของคนอื่นบ้าง เรามีความเห็นของเราแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงในการรักษาสุขภาพออกกำลังกายกินอาหารนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอ จะต้องใส่ หน้ากากอนามัยอย่างนู้นอย่างนี้ ทีนี้เรามาฟังความเห็นของฝรั่งกันบ้างนะคะ ฟังความเห็นของอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะดิฉันก็ได้สอบถามมาถามทั้งสามีถามทั้ง คนรอบข้างถามทั้งลูกค้านะคะคือว่าคุณเวลาคุณเป็นหวัดเนี่ยคุณจะทำยังไง คุณจะรักษาสุขภาพยังไงนะคะฝรั่งเขาก็มีแนวคิดของเขานะคะ คือเขาก็ต้องรักษาสุขภาพของเขาเหมือนกันนะคะ มีหลายคนบอกว่าเขาจะไปซาวน่านะคะการซาวน่านี่แหละค่ะคือการรักษาสุขภาพของเขาอย่างหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ดิฉันจะมาเล่าให้ฟังว่าดิฉันน่ะก็เคยซาวน่าที่นี่นะคะ เพราะว่ามันจะแตกต่างจากเมืองไทย เมืองไทยดิฉันก็เคยซาวน่าดิฉันก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะคะ คือเราซาวน่ามันก็จะมี ใส่สมุนไพรอบไอน้ำแล้วก็เอาไอน้ำเนี่ยมาเราเข้าไปอบแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยร้อนแล้วก็เหงื่อมันก็ขับเหงื่อออกมาขับสิ่งสกปรกออกมานะคะ แต่ที่นี่นะคะเขาก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ดิฉันอยากรู้นะคะ ก็เลยตามคุณสาไป คุณสาก็บอกว่าเขาก็อธิบายให้เราฟังเนาะแต่เราคงจะไม่เข้าใจตอนนั้นมันก็เพิ่งจะมาใหม่ๆเราก็ยังไม่เข้าใจภาษาเนาะมันจะมีซาวน่าหลายประเภทนะคะ คือซาวน่าแยกหญิงก็มีแยกผู้ชายก็มีแล้วก็มีซาวน่ารวมนะคะไอ้ซาวน่ารวมนี่แหละค่ะที่สามีดิฉันไปนะคะดิฉันก็ตามเข้าไป <laughs> อยากจะรู้ ว่ามันเป็นยังไงอะนะคะเพราะมันแตกต่างกับเมืองไทยแค่ไหนนะคะ ทีนี้เราก็ไป นี่พอเราไปปุ๊บเนี่ยคุณเอ้ยคุณ ถ้าคุณได้ไปนะคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โห แบบคือมันเป็นมิติใหม่อะมิติใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยอะในชีวิตอะนะพอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะมีตู้ ตู้เสื้อผ้าที่ให้เรานะไปใส่เพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีล็อกเกอร์นะคะ เสร็จแล้วเข้าไปข้างในมันก็จะมีแบบสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างในด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นห้องซาวน่าก็คือห้องซาวน่าก็เหมือนบ้านน็อกดาวน์นะคะ สามารถเข้าไปที 20-30 คนได้อะไรเงี้ย ดิฉันก็ ในนั้นนะก็จะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณเข้าไปในซาวน่าน่ะคุณจะต้อง ถอดนะคะ ถอดเสื้อผ้าต้องถอดทุกชิ้น ถอดหมดเลยค่ะ ต้องถอดหมดเลยทุกชิ้น นะคะ ไม่มีเหลือเลยค่ะ เป็นชุดวันเกิดเลยค่ะ ทีนี้เรานะไม่เคยนะคะ ไม่เคย คุณเอ้ย ครั้งแรกเราไม่เคยไปเราก็อายใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคุณคุณก็อายใช่ไหมไม่เคยต้องไปถอดในที่สาธารณชนคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปโอ้โหผ้าขนหนูผืนนึงเขาก็ถือผ้าขนหนูคนละผืนคนละผืนเพื่อที่อะไรคะเขาก็ไปนอนนะคะเขาไปนอนอาบแดดบ้าง ไปนอนในซาวน่าบ้างอะไรเขาจะถือผ้าขนหนู เราเห็นเขาถือเราก็ถือนะคะ แต่เราไม่ได้ถือหรอกเราเอาไปพันตัว <laughs> เราไปกระโจมอกอะ <laughs> เราไปกระโจมอกพอเดินเข้าไปในนั้นอะทีแรกแบบอายมากนะแบบคือเห็นเขา แบบเห็นหมดเลยอะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเดินกระดงดงเนงกันนะเดินต้องแต่งต้องแต่งกันเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะเราก็โอ้โหตายแล้วเรามาที่ไหนวะเนี่ยคือแบบ เราไม่คิดว่ามันจะมาเจอแบบนี้ เราก็คิดว่าเหมือนซาวน่าเป็นตู้ๆเหมือนบ้านเราใช่ไหมต่างคนต่างเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราคิดอย่างนั้นภาพของเราอะแต่ความที่เราไม่เคยรู้อะ พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยในนั้นมันก็จะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั่งอยู่ในห้องเดียวกันหมดเลย ทีนี้ไอ้ความที่ว่า เราอายเราก็ใส่กระโจมอกใช่ไหมคะ ทุกคนมองมาที่เราคนเดียวอะคุณทีนี้ <laughs> เรายิ่งอายหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะเขามองในลักษณะด่าเราอะมองด้วยสายตาที่ด่าว่าเฮ้ย เธอเข้ามาในเนี้ยเธอไม่รู้กฎระเบียบหรือไงว่ามันต้องถอดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องถอดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ในเราทนไม่ได้กับสายตาที่เขาด่าเรานะเราก็ต้องถอดใช่ไหม <laughs> ต้องถอดเหมือนกันอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบโอ้ยโล่งจ้องโป๋งเป๋งยังไงก็ไม่รู้นะคะแล้วทีนี้เราก็แหมแบบมันไม่เคยเนาะถ้าคนเคยมันก็ชินใช่ไหมคะทีนี้ของเขาว่าเขาไม่ได้มีอายกันแต่เราไปครั้งแรกเราก็อายนะคะ ทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหนึกถึงอะไรเลยรู้ไหมคะตอนนั้นณเวลานั้นน่ะนึกถึงนรก <laughs> นรกบนดิน <laughs> มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยเรานึกถึงนรกจริงๆนะแล้วความร้อนนะของเขามันจะเป็นแบบว่าเขาจะก่อเป็นไฟเป็นถ่านนะคะเป็นถ่านให้ถ่านที่ไม่มีควันนะคะ ในนั้นอ่ะมันจะอบร้อนมากนะคะแล้วทีนี้เขาก็จะมีพนักงานเนี่ยเอาผ้าขนหนูที่มันมีชุบด้วย น้ำมันหอมระเหยเนี่ยมาสะบัดสะบัดสะบัดใส่ให้กับหน้าคนนู้นหน้าคนนี้หันไปหันมาคนละทีคนละทีอย่างเงี้ยกลิ่นมันก็ฟุ้งไปทั่วแล้วมันก็หอมนะคะ มันก็ชื่นใจดี แต่ว่าดิฉันก็เข้าไปสักพักหนึ่งดิฉันก็รีบออกนะคะเพราะทนไม่ได้ในสภาพตัวเอง ทนไม่ได้ในสภาพโล่งโจ้งโป๋งเป๋งแบบนั้นนะคะ ก็เลย ไปว่ายน้ำดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องทนอยู่จนกระทั่งถึงเวลาหมดกำหนดที่เขาต้องกลับกันนะคะ เพราะว่าเราแบบว่าเรามารถคันเดียวกันเราก็ต้องกลับพร้อมกันนะคะ มันไม่ได้ใกล้บ้านนะคะ <laughs> แล้วทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมาแบ่งปันตรงนี้ให้เข้าใจว่าการซาวน่ามันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะป้องกันตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อที่ว่าเวลาเราซาวน่าเนี่ย เหงื่อมันก็จะออกนะคะ พอเหงื่อมันออกเนี่ยมันก็จะ ความสกปรกในรูขุมขนเราเนี่ยก็จะหลุดออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ สาระอีกหนึ่งอย่างที่คุณสามารถนำไปเลือกใช้ในการที่จะป้องกันตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ